แล้ว วันนี้ที่รักไม่ไปทำงานนะครับ
ไปค่ะแต่ว่ามาส่งที่รักทำงานก่อน
น่ารักจัง
ไอ้โลกนี้มันมีด้วยเหรอวะเดี๋ยวจำได้เดี๋ยวจำไม่ได้เนี่ยฮะ
ก็หมอเขาบอกแล้วไงสมองคนเรามันซับซ้อนเว้ยอะไรก็เกิดขึ้นได้
เหรอ
ใช่เฮ้ยมันมีจริงด้วยพี่น้องครับเพื่อนกูเนี่ยนะเป็นช่างไฟมายี่สิบกว่าปี เมาล้มหัวฟาดฟื้นมาอีกทีเนี่ยสายไฟมันยังไม่รู้จักเลย ดีอยู่อย่างเดียวที่มันเลิกเหล้าได้ถาวรแค่นั้นแหละพี่น้อง
กูเคยได้ยินประมาณนี้แหละ
เหรอ
อืม
อ่าพี่อันครับ
ยม
อ๋อ
กูชื่อยม
ครับพี่ยมขอโทษครับ
เริ่มสงสัยแล้วอ่ะพี่ต่อมันฝังใจอะไรหรือเปล่าวะทำไมมันเรียกมึงว่ายานเฮ้ย หรือว่าตอนไปสุกี้หม้อรวมกันมันเห็นน้องชายมึงมันก็เลยโอ้ฝังใจนี่ไงพี่ยานพี่ยาน
ไม่ใช่ว่าเธอเจอที่ไอ้สุกี้หม้อรวมอ่ะไม่ได้ชื่อยานหรอก
ชื่ออะไร
จิ๋ว
ยังไงยาดาฝากพี่เป็นต่อด้วยนะคะเดี๋ยวยาดาขอตัวก่อน
อ๋อได้เลยครับไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวพี่จะดูแลที่รักของน้องเป็นอย่างดีเลยครับ เออไอต่อมึงจะลงไปส่งที่รักข้างล่างใช่ไหม
ใช่ครับพี่
โอเคงั้นมึงจำกูไว้นะเว้ยทุกครั้งที่มึงลงไปส่งแฟนข้างล่างเลยมึงจะซื้อก๋วยเตี๋ยวเนื้อมาฝากทุกคนบนออฟฟิศเลย
พี่คะฝากให้ดูแลค่ะไม่ได้ฝากให้ใส่ข้อมูลผิดๆ
อุ๊ยตาย มีปกป้อง <laughs> แหมทำหน้าที่เกินแฟนนี่มันหน้าที่เมียนะเนี่ย
โอ้ยคุณสังหมาครับแค่แฟนก็ทำได้ไม่ต้องถึงเมียหรอกเรื่องแค่นี้พี่น้อง
เหรอ
ไม่เป็นไรครับที่รัก เอางี้แล้วกันครับพี่
ยม
พี่หยงโอเคงั้นผมก็
เออ
จะทำเหมือนทุกครั้งครับเดี๋ยวผมไปส่งที่รักเสร็จผมก็จะซื้อก๋วยเตี๋ยวเนื้อมาฝากทุกคนครับ
ถูกต้อง รับแต่
ไปครับที่รัก ครับโอ้ย
แจม
เป็นอะไรคะ
เอา มึงตบหัวกูทำไมเนี่ยไอ้ต่อ
มึงตบกูก่อนไหมพี่ยม
กูตบมึงตอนไหนมึงปวดหัวของมึงเอง เดี๋ยว นี่ความจำของมึงกลับมาอีกแล้วเหรอเนี่ย
โอ้อะไรของมึงอยู่ดีความจำกูจะต้องกลับมาจำมึงได้เพื่อเพื่อฮะที่เป็นอะไรเออเออ เออ
ค่ะ
แป๊บนึงนะครับ ใครวะคนน่ารักเลย
เอาแล้วนี่ต้องต้องเล่าใหม่ทั้งหมดอีกทีใช่ไหมพี่น้องครับ
ก็ใช่ดิมึงเล่าเลย
เออน้องต่อครับ คือเรื่องเป็นงี้ครับพี่น้องครับคือน้องต่อเนี่ยจะไปช่วยไม่ให้น้องเขาถูกรถชนแต่น้องต่อเนี่ยล้มหัวฟาดซะเอง
อืม
แล้วพอฟื้นขึ้นมาเนี่ยปรากฏว่าน้องต่อจำอะไรไม่ได้เลยจำได้อยู่อย่างเดียวคือน้องเขาอะเป็นที่รักของน้องต่อพี่น้องครับ
อืม
ที่รัก
ใช่
อืม
ครับ
กูรู้แล้ว มึงไปเอามือถือมานะอัดคลิปเสียงที่มึงเล่าแบบเมื่อกี้อัดไว้เลย เพื่อต่อไปเดี๋ยวความจำมันฟื้นมันกลับจำน้องยาดาไม่ได้อีกมึงก็เปิดคลิปเสียงเนี่ยดูลักษณะนะกูว่ามึงต้องเปิดอีกหลายรอบในงานเนี่ย
เดี๋ยวกูไปอัดครับพี่น้องครับ
เอาจะมองอะไรแล้ว
อืม
พี่ยม น่ารักว่ะ อยากจีบ
ไอ้ตอนบอกว่าน่ารักอยากจีบ
เฮ้ย ขอบคุณคุณยาดานะครับที่คอยมาดูแลผมแบบนี้
ไม่เป็นไรเลยค่ะ
รู้ไหมครับว่าเวลาที่คุณยิ้มเนี่ยโลกมันสดใสมากเลย
แต่จะว่าไปน้องยาดาก็เหมาะกับน้องต่อนะคะ
นั่นน่ะสิพี่ก๊อฟ
ผมต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับ
ขอโทษเรื่องอะไรเหรอคะ
มัวแต่ยืนจ้องหน้าอยู่ได้มีอะไรก็รีบพูดมา
มาจ๋าทางนี้จ้ะ
เอา มาลุ้นกันเลยดีกว่าว่างานเนี่ยจะเสียน้ำตาหรือเสียเลือด